สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราช่องBANGVELAอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศ เข้าครัวกันนะครับสำหรับวันนี้มีเมนูกับแกล้มมาเสนอนะครับ เป็นเมนูต้มโคล้งปลาแห้งสำหรับวัตถุดิบก็มี ปลาแห้งนะครับ แล้วก็มี หอมหัวใหญ่พริกมะนาวมะเขือเทศ ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูดแล้วก็ใบผักชีนะครับ แล้วก็นี่เป็น น้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็ พริกแห้งคั่ว ครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป ทำเมนูต้มโคล้งปลาแห้งกันเลยครับ
ตอนแรกครับ ตั้งน้ำให้เดือด นะครับขั้นตอนแรกของเราผงปรุงรส
น้ำเดือดแล้วใส่ผงปรุงรสเนาะ
ลงไป
ใส่ยังไงนะ
ข่า จะไคร้ ตะไคร้ หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่แล้วก็รอมันสุกอ่ะ
แม่ รอให้กลิ่นมันออก
อ๋อรอให้กลิ่นมันออกนะครับ
ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่ผัก
น้ำเดือดแล้วใส่ปลาแห้งเลยครับ อืม บิดใส่ชิ้นโตๆ
อันนี้ พริก ใบมะกรูด
ใส่พริกใส่ใบมะกรูด น้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกใส่ใบมะกรูด
ซีอิ๊วนิดหน่อย
เนี่ยรอมันเปื่อยอ่ะ อืมรอมันเปื่อยกันนะครับ
ขั้นตอนต่อไปครับ เติม
ตอนนี้เดือดได้ที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ต่อไปใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ อืม หอมมากเลยครับ นี่สีหม้อขนาด แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะครับ
พริกเผา นิดหน่อย
ที่ขาดไม่ได้นะครับ ผงอูมามินะครับ
ปรุงรส น้ำปลา โอเค
เสร็จปุ๊บแล้วปิดแก๊สนะครับใส่มะนาว มะนาวลงไป ตามด้วย
พริกแห้งคั่ว
พริกแห้งคั่ว
ปิดท้ายนะครับ ต้นหอมผักชี โรยหน้า
ผักชีปิดท้าย
เรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยครับต้มโคล้งปลาแห้งของเรา อืม แซ่บแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับ ครับผมตอนนี้ต้มโคล้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับผม เริ่มจากน้ำก่อนนะครับ อืมต้องซดน้ำก่อน อือหือ บอกกำเดียวขำเล่ามานี่ตื่น อืมปลาแห้งครับ
ให้เหมาะตะ ตะ
อืม
ตะ
อืม ขอซดน้ำเหมือนกันเลย สุดยอดขนาด กับน้ำชาซ่าๆนะครับ สุดยอดครับ
อ่ะนี่หามละ
สำหรับวันนี้ก็ มีเมนูมาแนะนำนะครับใครอยากทำกับแก้มหรือทำไปกับข้าวก็ทำได้ แล้วก็ฝากช่องBANGVELAของเรานะครับช่อง YouTube BANGVELA และตอนนี้เรามีเพจ Facebook นะครับ ชื่อBANGVELAเหมือนกัน ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เหมาะได้